เมียพี่อ่ะพออยู่ต่อหน้าก็ทำตัวดี แต่พอลับหลังอ่ะ ก็ทำตัวร้ายเหมือนในละครหลังข่าวอ่ะ
พวกแกหยุดนะ
ทานข้าวนะจ๊ะแม่ แม่ต้องทานเยอะๆนะรู้ไหม แม่จะได้แข็งแรง จะได้หายไวๆไงจ๊ะ ต้องทานเยอะๆรู้ไหมแม่
แนท อันนี้โบแฟนพี่
สวัสดีค่ะ
พี่จ้า
อันนี้แนท คอยดูแลแม่พี่ป้อนข้าวป้อนน้ำ แกนะฟังรู้เรื่องแต่แกพูดไม่ได้
น้องแนทจ๊ะ ต่อไปนี้ไม่ต้องห่วงนะ พี่จะมาคอยแบ่งเบาภาระดูแลแม่แทนน้องแนทเอง
อ๋อ ค่ะ
อืม มาพี่ป้อนข้าวแทน
อ๋อ
แม่คะกินข้าวหน่อยค่ะ ทานข้าวหน่อยนะคะ อืม ทานเยอะๆนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะต่อไปนี้โบจะดูแลแม่เองค่ะ ทานหน่อยนะคะ แม่คะ
แม่ เป็นไรไหมจ๊ะแม่
ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวฉันไปเอาข้าวมาให้แม่ใหม่นะ น้องแนทพาพี่ไปเอาข้าวหน่อยเร็ว
ได้ค่ะ
ฉันไปเอาข้าวก่อนนะ
แม่ แม่ทำไมทำแบบนี้ครับ แม่เป็นไรครับ แม่
ทานข้าวนะจ๊ะแม่ ทานเยอะๆนะจ๊ะแม่ จะได้หายไวๆ รู้ไหม
รีบไปรีบกลับนะ
จ้ะ พี่มีโบอยู่แล้วพี่รีบกลับแล้วจ้ะ
เอ้า น้องแนท พอดีเลยเดี๋ยวพี่ป้อนข้าวให้แม่เองนะน้องแนทไปทำอย่างอื่นเถอะ ต้องห่วงนะจ๊ะเดี๋ยวฉันดูแลแม่เอง
จ้ะ งั้นเดี๋ยวพี่ฝากแม่ด้วยนะ
ได้จ้ะ นี่มันเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย ต้องมาดูแลคนแก่ อ่ะกินข้าว กินข้าวสิ แม่ จะกินไหมเนี่ย กินข้าว ไม่กินก็ไม่ต้องกิน จะได้ตายไว
พี่โดง
นี่แกไปไหนมาเนี่ย
ก็ออกไปซื้อของมา ก็เลยมายืนดักรอพี่เนี่ยแหละ
แกมีอะไรหรือเปล่า
ว่าก็ว่าเถอะนะ ฉันว่าเมียพี่คนเนี้ยมีอะไรแปลกๆนะ
จะแปลกยังไงวะ แกน่ะคิดมากอีกแล้ว
ก็ตั้งแต่เมื่อเช้าที่พี่ไปทำงานอะ แม่อะก็ไม่ยอมให้แฟนพี่เข้าใกล้เลยนะ
แกไม่ชอบเขา แกเกลียดเขา เมื่อเช้าเนี่ย ฉันยังเห็นว่าเขากับแม่คุยกันอย่างดีอยู่เลย
จริงๆนะพี่
นี่อย่าแนท แกนะพอได้แล้ว แกคิดมากชอบระแวงคนอื่น ถึงไม่มีใครเอาแกนี่ไงจนทุกวันเนี้ย ฉันไปละ
พี่โดง ลองดูนะจ๊ะแม่ ค่อยๆถือนะจ๊ะ
นี่น้องแนท โกรธอะไรพี่หรือไม่พอใจอะไรพี่หรือเปล่า ถึงมาใส่ร้ายพี่กับพี่โด่งแบบเนี้ย
เปล่านี่คะ
ถ้าพี่ทำอะไรให้ไม่พอใจหรือไม่ถูกใจพี่ต้องขอโทษด้วยนะ ที่พี่มาอยู่เนี่ยก็มาดูแลพี่โด่ง
เห็นไหมแนทโบแคร์เธอจะตาย แล้วเธอยังไปใส่ร้ายเขาอีกเหรอ ต่อไปนี้นะแนท อย่าหาเรื่องแบบนี้มาใส่หัวพี่อีก งั้นพี่ไปทำงานก่อนนะ
ได้ค่ะ นี่แก คิดจะเล่นกับฉันเหรอ แกคิดว่าพี่แกจะเชื่อแกเหรอ
ในที่สุดอ่ะ คุณก็เผยตัวตนออกมาสักที
แล้วไง แกคิดว่าฉันอยากอยู่ที่นี่นักเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะสมบัติอีแกเนี่ย ฉันไม่ไปอยู่ให้เปลืองตัวหรอก
คุณอ่ะมันก็เป็นแค่ผู้หญิงแค่เห็นแก่เงิน
แล้วยังไง แกก็ไปบอกพี่แกสิ ดูสิว่าเขาจะเชื่อใคร ระหว่างคนที่นอนคุย กับน้องสาวขี้ฉาอย่างแก
คุณอ่ะมันหน้าด้านไร้ยางอาย
แก นี่ครั้งหน้าจะไม่ใช่แค่นี้นะ ไม่ต้องดงต้องแดกแล้ว
แม่ แม่เป็นไรไหมจ๊ะ
นี่มีอะไรกันเนี่ย เออท็อปนี่แกมาเมื่อไหร่
ฉันก็มาทันเห็นเมียชั่วๆของพี่รังแกแม่กับน้องไง
แล้วยังไง แกก็ไปบอกพี่แกสิ ดูสิว่าเขาจะเชื่อใคร ระหว่างคนที่นอนคุย กับน้องสาวขี้ฉาอย่างแก
คุณอ่ะมันหน้าด้านไร้ยางอาย
แก นี่ครั้งหน้าจะไม่ใช่แค่นี้นะ ไม่ต้องดงต้องแดกแล้ว
นี่แกพูดอะไร
ก็เมียพี่อ่ะพออยู่ต่อหน้าก็ทำตัวดีแต่พอลับหลังอ่ะก็ทำตัวร้ายเหมือนในละครหลังข่าวอ่ะ
พวกแกหยุดนะ
ไม่จริงนะพี่โด่ง ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันไปทำอะไรให้พวกเขาไม่พอใจ แต่ถ้าพี่ไม่สบายใจ ฉันไม่อยู่ที่นี่ก็ได้นะ
โบ โบไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น ฉันเป็นพี่คนโต ฉันเนี่ยมีสิทธิ์จะให้ใครอยู่หรือไม่อยู่บ้านหลังนี้ก็ได้
ก็เพราะพี่เป็นแบบนี้ไงฉันถึงไม่อยากอยู่ที่นี่อ่ะไม่ฟังใครไม่มีเหตุผลเลย
ถ้าพี่เห็นเมียพี่อ่ะดีกว่าแม่แล้วก็กับน้องอ่ะ พี่ก็ไปอยู่กับเมียพี่เลย
นี่พวกพวกแกหยุดนะ
โอ้ยหยุดหยุดหยุด พวกแกเนี่ยหยุดทะเลาะกันสักทีนี่พวกแกทะเลาะกันเนี่ย แกกะจะให้แม่ตายวันนี้เลยใช่ไหม
แม่ นี่แม่พูดได้แล้วเหรอ
นี่ แม่พูดอะไร
นี่โด่ง ถ้าแกไม่เชื่อน้องแกก็ต้องเชื่อแม่มั้งนะ น้องไงมันพูดอะจริงทุกคำ
นี่แม่ แม่ก็อีกคนใช่ไหม ที่รวมหัวกันแกล้งโบเนี่ย
ไม่เชื่อน้องไม่เชื่อแม่แม่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ท็อป พาแม่กับน้องไปอยู่ที่อื่น ให้มันกับเมียมันน่ะอยู่ที่นี่
แม่
เออ นี่แม่จะพูดเลยนะวันนี้ แม่จะไม่ยกทรัพย์สมบัติอะไรของแม่ ฉันจะไม่ให้แกเลยสักบาทเดียว ไปครับ
ครับแม่
พี่โบ โบจะไปไหน ที่ฉันทะเลาะกับแม่ ก็เพื่อเธอเลยนะ
ฉันก็ต้องขอบคุณพี่นะที่ยอมทะเลาะกับแม่เพื่อฉัน แต่ตอนนี้พี่ไม่มีสมบัติแล้ว มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่ฉันจะอยู่กับพี่ เชิญพี่อยู่คนเดียวเถอะ
โบ